สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องนะคะ วันนี้ยายละเอียดจะพามาป่นพี่น้อง ป่นจิโป่มเนาะเขาเอิ่นจิโป่มนะคะ เนี่ยพี่น้องละเอียดคั่วแล้วนะคะคั่วใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ มันจะมีตัวแมงกินูนป่นมานำพี่น้อง แมงกินูนใหญ่ป่นมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ยายจะพาป่นจิโป่มจ้ำข้าวเหนียวห่อนๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูนะคะเราจะใส่พริกนะคะ ละเอียดจะใส่พริกใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ตำเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ใส่พริกใส่หอมใส่กระเทียมนะคะ ที่เราคั่วแล้วนะคะ ที่ละเอียดคั่วแล้วนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็จะมาใส่ จิโป่มที่หลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะ ก็จะตำก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตำเครื่องแล้วนะคะ พริกแห้งหอมกระเทียมแล้วนะคะ ต่อไปยายก็จะมาใส่ พระเอกของเรานะคะจิโป่มกับกินูนลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปนะคะ ละเอียดก็จะตำนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าแหลกแล้วละเอียดก็จะมาปรุงนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะยายก็จะมาปรุงนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายจะปรุงนะคะ ปรุงก็ทั่วไปนะคะ ใส่น้ำปลาแป้งนัวใส่น้ำปลาร้านะคะ ง่ายๆนะคะ อาหารอีสานบ้านเราบ่ซับซ้อนนะคะพี่น้อง เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บ ธรรมชาติสุดๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ นี่ก็คือละเอียดตำแล้วนะคะแหลกแล้วเด้อพี่น้องนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็จะมาปรุงนะคะ หลักๆก็คือน้ำปลาร้านะคะพี่น้องนะคะน้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้าใส่จักน้อยนะคะเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เพื่อความนัวนะคะ แล้วก็แป้งนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้คือแป้งนัวนะคะ แล้วก็จะมาตำอีกครั้งนะคะ แซ่บไปด้วยพี่น้องนะคะ อร่อยแล้วนะคะ ก็จะตำอีกสักครู่นะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็จะตักขึ้นกินกับผักสดผักลวกได้นะคะพี่น้อง นะคะละเอียดมีบักน้ำนะคะ เดี๋ยวละเอียดจะเอาบักน้ำมาลวกเนาะ บักน้ำมาลวกกินกับป่น จิโป่มนะคะ ภาษาอีสานก็เอิ้นจิโป่มนะพี่น้องเนาะแต่ว่าภาษา ภาคกลางหรือว่าภาษาไทยนะคะ ก็จะเรียก กิ้งโคง กิ้งโคงหรือกิ้งโก่งกิ้งโคงนะคะ คลุกเคล้าอร่อยแล้วนะคะละเอียดก็จะตักขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมคะโอ้โหน่าอร่อยมากเลยเดี๋ยวมาชิมกับยายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ มาอีกแล้วนะคะวันนี้เราสิกินป่นจิโป่มกันพี่น้องนะคะ กิ้งโคงหรือว่าจิโป่มอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะนะคะนี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะ ในบรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะคะป่นจิโป่มพี่น้องนะคะกับบักน้ำลวกพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพกันค่ะวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งตะกระติ้งติ้งนะพี่น้องเด้อนะคะนี่บักน้ำพี่น้อง บักน้ำหรือว่าบักน้ำเต้านะพี่น้องเนาะ ละเอียดลวกใหม่ๆยังควนห่วยๆอยู่เลยนะคะ ในบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะคะ บรรยากาศบ้านสวนนะคะละเอียดอยู่ร้อยเอ็ดพนมไพรนะคะ เนี่ย บ้านดงมันกุดน้ำใสพนมไพรร้อยเอ็ดพี่น้องนี่นะคะ นี่มาชมค่ะป่นจิโป่มพี่น้องนะคะ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะคะนี่พี่น้อง อาจจะมีไม่มีแสงนะคะนี่นะคะพี่น้องมากินกับยายเอียดค่ะนะคะ มาพี่น้องมาลงมือกันเลยตอนนี้ยายเอียดก็อยู่ อีสานบ้านเฮาพี่น้องนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ยายเอียดอยู่บ้านนอกค่ะนะคะอากาศดีดีพี่น้องอากาศดีอาหารดีอารมณ์ดีทีวีมีสุขในวัยเกษียณ ขอบคุณค่ะ